สวัสดีครับ Pok9 Active Film ครับ วันนี้มาส่งงานนะครับผม Honda Civic นะครับ เลือกติดเป็นฟิล์ม BF Max ฟิล์มตัวท็อปของทางร้านเลยนะ ฟิล์มใสตัวท็อปที่กันความร้อนได้สูงที่สุดของทางร้านเลยนะครับ คือ 99.2%นะครับ ฟิล์มตัวนี้กันความร้อนได้ดีเลยทีเดียวเชียวกัน UVA และ UVB ได้ 99%นะครับ ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของปรอทนะครับ แล้วก็ฟิล์มตัวนี้เสียใจด้วยนะครับ ไม่มีโปรโมชั่นนะครับ ฟิล์มตัวนี้จะขายราคาตึงเปรี๊ยะเลยนะครับ เพราะว่าด้วย material ของฟิล์มเนี่ย มันค่อนข้างแพงนะครับ ราคามันเลยลดไม่ได้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับสำหรับติดรถ Civic FC นะครับ เป็นไงครับ สีบรอนซ์กับฟิล์มสีฟ้าของ BF Max สีฟ้าใสเป็นไงครับ โทนมันจะไม่เหมือนกับ BF Feed นะครับ มันจะ ทึมๆกว่านิดนึงนะครับ มันจะติดดำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมิติรอบคันกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ สวยไหมครับ มิติข้างนอกสวยนะ ข้างในก็ไม่หลอกตา เดี๋ยวเราเข้ามาดูดีกว่าว่าฟิล์มราคา 14,000เนี่ยทัศนวิสัยมันหลอกตาหรือเปล่า โอ้โหใสกริบ ถนอมสายตายิ่งกว่าวิตามิน A อีกครับเนี่ย ไม่มีฝ้าไม่มีมัวเลยนะครับ ขับไปไหนก็สบายตากลางวันและกลางคืนชมทั้งนอกและในแล้ว ถูกใจไหมครับ ถ้าถูกใจทักเข้ามาที่Pok9สาขาชลบุรีนะครับ จองเข้ามาก่อนฟรีบริการค่าลอกฟิล์มเก่าด้วยนะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกทักลูกค้าโทรมาก็ได้นะครับ 0642494287 ครับผม จองเข้ามาก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องจองนะครับ ที่ร้านไม่ได้รับ walk in นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ